Open กับแก้ไขโครงสร้าง แล้วมันคืออันเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะเป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ทีมงานนะครับ สร้างคลิปดีๆ เพื่อให้ความรู้แก่คนไข้ต่อไปครับ หมอลีนะครับ จบเฉพาะทางทางด้านศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้าครับ
คุณหมอคะการเสริมจมูกแบบ close กับการเสริมแบบ open อะต่างกันยังไงคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยการเสริมจมูกของเลอลักษณ์นะครับมีทั้งหมด 7 เทคนิคนะครับแบ่งคร่าวๆออกเป็น 2 อย่างก็คือเป็นแบบปิดหรือแบบ close กับแบบเปิดหรือแบบ open นะครับซึ่งแบบ open เนี่ยก็จะเปิดเข้าไปดูโครงสร้างภายในของในจมูกได้ ยืดเนื้อเยื่อให้มีความตรงมากขึ้น อาจจะใช้เป็นในกลุ่มพวกซี่โครงตัวเองซี่โครงสังเคราะห์หรือซี่โครงธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือจะมีความเป๊ะมากกว่าสวยมากกว่าละมุนมากกว่า แบบปิดนะครับหมอก็จะลงแผล 1 ข้างหรือ 2 ข้างร่วมกับการใช้ซิลิโคน เป็นวัสดุภายในร่างกายคนไข้เช่นกระดูกอ่อนหลังหู ทีนี้เนี่ยแบบปิดมันก็จะมีข้อจำกัดก็คือในคนไข้ที่เคยเสริมจมูกมาแล้ว มีผังผืดเยอะเนื้อจมูกยืดได้น้อย ซึ่งข้อจำกัดพวกนี้ทำแบบปิดแล้วผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่ดีนะครับก็เลยต้องมีการทำเป็นแบบเปิดหรือแบบ open สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงคนไข้ที่สนใจอยากจะเสริมจมูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคปิดหรือเทคนิคเปิดนะครับให้เข้ามาแล้วก็ให้หมอประเมินเรื่องของจมูกโครงสร้างจมูกทั้งภายในและภายนอกนะครับแนะนำเทคนิคที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คนไข้ต้องการ และมีความปลอดภัยมากที่สุดครับ